สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จูนมาเดินที่แม่น้ำอากรานะคะ เพื่อที่ไปสำรวจพืชพรรณป่าเนาะวันนี้อากาศดีมากจูนว่าประมาณสัก 18-19 องศาค่ะเพราะมันร้อนจูนเอาแจ็คเก็ตมานะคะ แต่มันร้อนมากค่ะ เจ้าหน้าที่เริ่มจะถางหญ้าแล้วค่ะ ถางออก <laughs> นี่ค่ะ พอให้มีเห็นอยู่ค่ะ แต่จูนจะไปเก็บที่ข้างแม่น้ำค่ะอันนี้เป็นถนนนะคะ ข้างบนนั่นคือถนน โอเคค่ะ เดี๋ยวจูนเอาคลิปมาตัดมาต่อกันนะคะ <laughs> ดูค่ะ จูนมาถึงฝั่งแม่น้ำอากราค่ะ แต่เจ้าหน้าที่พากันถางหญ้าหมดแล้ว จูนหวังว่าจูนจะเจอผักป่านะคะ พืชพันธุ์ป่า ร่มรื่นมากค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงแม่น้ำค่ะ โอเคค่ะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ แม่น้ำอากราเดี๋ยวจูนเดินไปฝั่งด้านนู้นค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะอากาศดีสุดๆ น้ำใสอยู่นะ เพราะมันมองเห็นพื้นค่ะ น้ำไม่ค่อยเยอะ โอเคค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจกันค่ะ จุดประสงค์ที่จูนมาก็คือสำรวจนะสำรวจพืชพันธุ์ป่า แต่ที่จูนอยากจะได้ก็คือ garlic mustard อะค่ะ จะเอาไปดอง นี่นะคะร่มรื่นค่ะ แม่น้ำตรงนู้นค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเจอเดี๋ยวจูนจะถ่ายอีกนะคะ เดินมาสักแป๊บจูนมองเห็นดอกสีขาวๆจูนว่าใช่แน่นอนค่ะ ไม่ได้มานานมากฝั่งแม่น้ำอากราโอ้ยตายแล้วเขาออกดอกแล้วพี่น้องค่ะ น่าจะมาเร็วกว่านี้หน่อยนะ Madame June เธอก็นี่ค่ะ ดูสิ นี่แหละ garlic mustard ค่ะ ที่คนไทยเราเรียกว่าผักเสี้ยนนะคะ เนี่ย เด็ดแค่ที่อ่อนๆค่ะ อันที่เป็นดอกแก่ๆเราก็ไม่เอาเนาะ นี่แหละ เอาไปดองค่ะ เอาที่มันพออ่อนๆอย่างเงี้ยเนี่ย อ่อนมากนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ดูสิ เด็ดดังแป๊กแป๊กแป๊กอย่างเงี้ยคือใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ใช้ได้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจูนขอเก็บก่อนนะคะ มาถึงตรงช่วงกลางๆของแม่น้ำอาก้าแล้วค่ะ ฝั่งด้านนู้นจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ยทุกคนขาดูสิ ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ เขาออกดอกแล้วดูสิ เนี่ย จูนมาไม่ทัน แต่หวังว่า โอ้ยนี่ยอดฮอป ยอดฮอปอ่อนๆเท่านั้นเลย จะลงไปเก็บได้ไหมเนาะ ยอดฮอปนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจูนจะเก็บไปด้วยค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ นี่กำลังออกอ่อนๆ ส่วนนี้คือเลมอนพาล์มนะคะ เอาไปตากแล้วทำเป็นน้ำชาเนี่ยอร่อยนะคะ กลิ่นหอมๆค่ะ หรือไม่เราเอาไปใส่แกงก็ได้ค่ะ แต่ครั้งนี้จูนจะไม่เก็บค่ะ นี่ค่ะ เลมอนปาล์มเหมือนกัน แต่อยากได้ยอดฮอปนี่จังเลย อ่อนๆทั้งนั้นค่ะ นู่นฝั่งด้านนู้น โอเคค่ะ เดี๋ยวจูนขอลุกขึ้นจากตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะ จูนเดินเข้ามาในป่าก็เจออีกต้นค่ะ นู่นอีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะ ก็จะเด็ดเอาที่มันอ่อนๆนี่ค่ะ นี่ อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงเด็ดไหม ถ้าอ่อนๆนี่โอ้โห อร่อยเลยนะคะ อร่อยกว่าผักเสี้ยนบ้านเราเลยค่ะ เพราะว่าเขากรอบเนาะ นี่ค่ะ มันเยอะค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะสูญพันธุ์มันเยอะมาก นี่ค่ะ เราก็เด็ดเอาที่มันอ่อนๆเนาะ ดอกอันที่มันแก่ๆเราก็ไม่เอาค่ะ อย่างเงี้ยเนี่ย มันยังอ่อนดีค่ะ ส่วนต้นนี้มีที่อ่อนๆไหม ต้นนี้ไม่มีค่ะ ไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้มีค่ะ เนี่ย ต้นนี้ก็อ่อนๆอยู่เลย นี่ค่ะ เด็ดเอาเลยค่ะ นี่ เอาแต่ที่เขาอ่อนๆค่ะ กรอบๆ นี่ นี่แหละค่ะ โอเคค่ะ กระเทียมต้นนี้ออกดอกเยอะค่ะ นี่ อ่อนๆค่ะ เดี๋ยวจูนจะถอนขึ้นให้ดู นี่ค่ะ กระเทียมป่าเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ หัวของเขาค่ะ กระเทียมป่า กลิ่นกระเทียมเลยนะคะ นี่ค่ะ ผักเสี้ยนดงนี้ แต่แก่แล้ว นี่ค่ะ แต่สามารถเด็ดเอาใบเขาไปดองได้นะคะ ใบที่มันอ่อนๆนี่ค่ะ แต่ก็ออกดอกจะออกเม็ดแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินต่อเนาะ จูนก็จะขึ้นสะพานเพื่อจะข้ามไปฝั่งด้านโน้นค่ะ แม่น้ำอากราอุ้ยวันนี้ร้อนจริงๆค่ะ ร้อนมากๆ นี่ค่ะที่จูนเดินมา จูนเดินมาจากฝั่งนี้เนาะ นี่จูนจะข้ามแล้วก็เดินไปฝั่งนู้น เพราะว่าจะมีต้นกระเทียมเยอะมากค่ะ โอ้ดูสิดอกเหลืองๆนู่น ผักกาดป่าค่ะ นี่แหละค่ะ แม่น้ำอากรา โอเคค่ะ
นี่ค่ะคือผักกาดป่าค่ะ
แต่ว่าแก่แล้วนะคะ เนี่ยดูสิ ปีที่แล้วก็จะเต็มค่ะ เนี่ย แต่ปีนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ จูนจะให้ดู นี่ แก่แล้วออกดอกแล้วค่ะ โอเคค่ะ จูนถ่ายให้ดูค่ะ เก็บไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ามันแก่แล้ว โอเค เราเดินต่อค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ผักเสี้ยน จูนเดินมามันร้อนจูนก็เหนื่อยแล้ว <laughs> เก็บก็อ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ดูค่ะ มีคนเด็ดก่อนหน้าจูน นี่ค่ะ เขาเด็ดไปก่อนนะ เนี่ยเขาขาวนี่ เขาเริ่มแก่เนาะ แต่เราก็เลือกเอาที่พอจะกินได้ค่ะ อ่อนๆอยู่เลยค่ะ นี่ อย่างเงี้ย นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจูนจะเก็บที่อ่อนๆก่อนค่ะ ตะไก่ๆกระเทียม mustard garlic มันค่ะ มันหลายค่ะพี่น้อง เอ๊ะมันไม่อวบผักไถยอดนี่ไหมพูดนะจ้ะ อวบแห้ง อยู่ทางไข่เมืองโอ้ยอวบอวบอวบ นี่ค่ะอวบคัก แป๊บนึงนะค่ะเดี๋ยวจูนสิฮัก โอ้ยตำแยกัดมือค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ต้นตำแย นี่ค่ะ เมื่อกี้มันต่อยมือจูนแล้วค่ะตำแย โอ้ยพี่น้องมันนะมันอวบ ยังสี่หรอค่ะเห็ดแสบค่ะ ขันแสบนี่ตำแย่ค่ะนี่ตำแย่ พันแสบด้วยค่ะนี่ อวบๆบ้างสิ อ่อนซ่อนพี่น้อง โอ้ยโอ้ยตำแย่ตำแย่ หลายคักพี่น้องค่ะ โอ้ยไผ่เกลือไก่มาเอาไปกินเนี่ยค่ะ นี่ ยอดอวบๆนี่ อ่อนๆไหมค่ะ นี่ค่ะต้นหนึ่งมันหลายค่ะ นี่ จุ่มหนึ่งค่ะ เมืองค่ะ ใบยังอ่อนๆอยู่ค่ะ นี่ นี่กระจุ่มหนึ่งค่ะ อวบๆทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ โอ้โอ้อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนของปลาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดินต่อโอ้ยจูนเดิน ตำแยต่อยมือเยอะมากเลยค่ะวันนี้แต่จูนไม่เกาค่ะ ยิ่งเกามันจะยิ่งลาม แม่น้ำอาก้า จูนจะได้เวลาเดินกลับบ้านแล้วค่ะ อีกไกลอยู่นะคะกว่าจะถึงบ้าน อากาศร่มรื่นค่ะเห็นไหม เจออีกแล้ว <laughs> มันเยอะ โอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้อง มองค่ะ นี่ค่ะอ่อนๆทั้งนั้นเลยส่วนนี้ก็ตำแย่ค่ะพี่น้องค่ะ กัดเจ็บตะนาย <laughs> ไปที่นี่ เดินต่อเดินต่อค่ะเดินต่อ โอ้ย ครึ้มๆเหมือนฝนจะตก โอเคค่ะ เดี๋ยวจูนเขาตัดต่อคลิปนะคะ จูนแวะ ข้างทางอีกแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าจูนเจอฮอปค่ะยอดฮอปมีแต่ยอดสวยๆ เป็ดน้อย นี่ค่ะยอดฮอป นี่ยอดมันเดี๋ยวจูนจะเก็บยอดฮอปค่ะ ดูสิอ่อนๆทั้งนั้นค่ะ ห่าวเอาโลดค่ะพี่น้อง มันอ่อนค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวจูนขอเก็บก่อนนะคะเนาะมังค่ะนี่จะหยอดน้ำออม พอเดินมาสักแป๊บหนึ่งค่ะ จูนก็มาเจอพุ่มนี่ค่ะ clover ค่ะ อันนี้ก็กินได้เหมือนกันนะคะเอาไปใส่แกง เนี่ยค่ะ พืชป่าที่กินได้ค่ะ เดินต่อค่ะทุกคนค่ะ คนเขาเดินกันข้างบนแต่จูนเดินข้างล่างเพราะจูนสำรวจ <laughs> โอเคค่ะ ไอ้นี่คือต้นอะไร อ้ายทำไมมันลูกเหมือนไอ้นี่จังเลยคะ <laughs> เหมือนหมักอีหยังกับหมักตะครบไหมคะ <laughs> เต้นว่าแมนดอกค่ะ โอเคค่ะเดินต่อค่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวจูนให้ดูค่ะกระเทียม นี่คือกระเทียมนะคะกระเทียมเลยแหละ นี่เห็นไหมดอกเขาค่ะนี่ กระเทียม กระเทียมป่าอุ้ยเอาขึ้นมาไม่ได้ค่ะ นี่แหละอันนี้ก็กระเทียมดูสิโอ้ยเดี๋ยวจูนเก็บสักหน่อยดีกว่า ก็เดินมาจนมาถึงตรงน้ำตรงนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อ๋อเขาตกปลา มีปลาหรือเปล่าเนาะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวจูนจะเดินขึ้นข้างบนตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเจอที่บ้านค่ะเดี๋ยวจูนจะให้ดูว่า จูนได้ผักอะไรบ้างนะคะ <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปที่บ้านค่ะเดี๋ยวจูนเอาคลิปมาต่อกันเนาะ ถึงบ้านเก่าค่ะนี่ค่ะที่บรรยายตึกเก่าที่จูนอยู่ เดี๋ยวจูนจะเดินแวะขึ้นไปข้างบนนี้ค่ะ เพื่อที่จูนจะไปเช็ค ใบ เขาเรียกว่า eneldo ค่ะผักชีลาวสเปนเนาะ เดี๋ยวจูนจะขึ้นไปสำรวจดูค่ะว่ามีไหมโอเคค่ะไปกันเลยค่ะ ขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะเดี๋ยวจูนจะดูจุดที่เคยออกปีที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ที่เขาเคยออกเนาะ ผักชีลาวสเปนค่ะนี่แหละ ตอเดิมของเขาอะค่ะ เดี๋ยวจูนเด็ดตรงกลางที่อ่อนๆให้ดูค่ะ นี่ค่ะ กลิ่นผักชีลาวนั่นแหละค่ะแต่มันเป็นผักชีลาวป่าเนาะ นี่ค่ะดูสิ หอมๆค่ะ เดี๋ยวอีกสักเดือนเขาคงจะขึ้นเยอะกว่านี้ค่ะ โอเค นั่นค่ะ เดี๋ยวจูนพาไปดู อันเดิมจากปีที่แล้วที่จูนเคยขึ้นมาเก็บค่ะ เดินขึ้นเขา <laughs> นี่ค่ะนี่เลย นี่คือจุ่มเดิมที่เขาเคยขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเก่าดอกอันเก่าของมันเนาะ มันก็จะขึ้นอยู่ที่เดิมๆนี่แหละ เนี่ยเดี๋ยวจูนจะให้ดู อีกค่ะ sample ค่ะ กลิ่นหอมหอมค่ะ นี่ เด็ดตรงกลางอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าใบเขาจะแก่หน่อยค่ะแต่ต้องกินตรงกลางแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะนี่แหละค่ะ โน่นบาลัญญาย เขตบาลัญญายค่ะ อยู่บนเนินเขาเหมือนกัน จูนก็จะเดินลัดเลาะเข้าไปข้างในเมืองนี่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวจูนขอเก็บตัวนี้นิดนึงค่ะเพื่อจะไปใส่แกงอ่อมค่ะ นี่ค่ะเยอะอยู่นะคะ ไอ้นี่ก็ใช่ค่ะ ส่วนพุ่มนี้ก็ใช่ค่ะ พุ่มนี้ก็ใช่ นี่ค่ะพุ่มนี้ก็ใช่ นี่ค่ะนี่ก็ใช่ นี่ตรงกลางนี่อุ้ยจูนซูม นี่ค่ะ เด็ดเอาแค่ตรงกลางของเขานี่ นี่ หอมมากค่ะมานิดหน่อยนี่ค่ะ Warty cabbage ค่ะ นี่เยอะเลยแต่จูนยังไม่เก็บค่ะเพราะว่าจูนเก็บไปแล้ว นี่ค่ะมีแต่ดอกอวบๆค่ะดูสิ เยอะเลยนะคะเหลืองๆเดี๋ยวจูนให้ดู นี่ค่ะ แต่มันอยู่ข้างถนนเนาะ นี่ค่ะทั้งหมดเลยนะคะนี่ เหลืองๆนี่ เป็นผักกาดป่าค่ะเขาจะออกกลิ่นขมหน่อยๆค่ะ โอเคค่ะทีเนี้ย เราเดินกลับบ้านค่ะ